ทีนี้พราหมณ์ใหญ่เนี่ย ก็เลยเรียกเขาเรียกว่าเลยเรียกพราหมณ์น้อยเลยเรียกอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เข้าไปหาฤาษี ที่ฤาษีท่านก็เลยพูดว่า เพิ่งแต่เคยพบเคยเจอ เพิ่งแต่เคยรู้เคยเห็น ว่าคนที่ไม่ได้เข้าข่ายกษัตริย์แต่เป็นกษัตริย์
จะฟังอ่าน
คนที่ไม่ถูกบัญญัติด้วยกฎมนเทียนบานแต่อยู่เหนือกฎมนเทียนบาน หรือว่า ฟ้าได้ส่งให้ผู้นี้เนี่ย มาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองพระนครโดยแท้ เลยเป็นเหตุทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย อะไรก็ง่ายไปหมด ยังห้าหัวเมืองน่ะ คือของไม่เคยยอมก็ต้องยอม
พี่
ไอ้แค่ทหาร 2-3 พัน คนเนี่ย ถ้าจะไปรบเนี่ยมันก็คงไม่ชนะ แต่ก็ทำให้ทหารเนี่ยเป็นแสนๆคนเนี่ย เกรงกลัวบารมี ทหารแค่ 3,000 กว่าคนได้
มาฟัง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ จากนั้นเป็นต้นมาฤาษีเนี่ยใหญ่เนี่ย ก็เลยไปเปิดตำรา ของพราหมณ์เนี่ย ในที่สุดก็นับเลขนับยานนับอะไรต่างๆมามันไปลงกันอยู่ที่ว่า คนที่จะมาเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย จะมาครองอำนาจ ทำให้บ้านเมืองเจริญถึงที่สุด
สุดยอด
แล้วก็จะปิดฉากความเจริญไปพร้อมกับ
จะดู
การอำลา ของชัยวรมันที่7พอมาบวกลบคูณหารพอมาดูอีก เขาก็ว่า ชัยวรมันที่7นี้เป็นจักรพรรดิ เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ หรือว่าอโลวกิเตส่วนกลับชาติมาเกิด พอแต่ฤาษีได้ฟัง คือพอแต่ฤาษีน่ะเขารู้ข่าวมาบ้างว่าชัยวันที่7น่ะรอบปลงพระชน ฤาษีใหญ่ก็เลยได้จะใส่หน้าบอกว่า จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยจะไม่มีวันตายได้คมหอกคมดาบ ไม่ว่าจะทายาพิษยังไงก็ไม่มีวันตาย ถ้าไม่ถึงการสิ้นอายุไขจะไม่ตาย แล้วจะตายเพราะสิ้นอายุไขเอง ก็เลยเป็นเหตุทำให้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย แพร่สะพัดไป ยังเจ้าทมกับเจ้าทัด ก็เลยเป็นเหตุทำให้เจ้าทมเจ้าทัดนี้เนี่ยเกิดความหมั่นไส้ที่รุนแรง เห็นหน้าก็ไม่มีความสุข แต่ด้วยบุญวาสนาของชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนเมตตา ถึงขนาดยกทาสให้ ยกลูกสาวให้ และก็มอบปัจจัยเงินทองอย่างมากมายเนี่ย ให้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย นำมาก่อสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพร้อมกันเนี่ยเป็นสิบๆหลังได้ ชัยวรมันที่เจ็ดก็ได้อาศัย บุญบารมี ของคนที่มีอำนาจวาสนาในเมืองนั่นแหละ มาร่วมแรงร่วมใจในการสร้างปราสาทหินพร้อมกันหมดเนี่ย เขาเรียกว่าหลายต่อหลายหลังด้วยกัน แต่ที่นี้ในขณะนั้นนี่ก็ปรากฏขึ้นว่า ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ของชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยที่สร้างปราสาทนั้นเลยสมบูรณ์ทุกหลัง แต่ที่นี้พอกับมาในยุคของ ปราสาทหินในประเทศไทยในสมัยก่อน ไม่ได้รับการอนุเคราะห์หรือว่าใหญ่โตเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากว่า คือในช่วงนั้นการก่อสร้างปราสาทหินในประเทศไทยเนี่ย คือท่านให้หลวงพ่อเนี่ยรับผิดชอบในการก่อสร้าง ทีนี้การก่อสร้างปราสาทหินของเราในยุคนั้นเนี่ย ใครอยากจะสร้างปราสาทหินเอาบอกมาเลยเดี๋ยวจะให้ทุนไปสร้าง แต่จะสร้างแบบไหนเนี่ยตามอัธยาศัย ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย เขาก็นำพิมพ์นำแบบ มาบอกเรา และก็ลง ลายลักษณ์อักษรว่าจะต้องสร้างที่นี่ที่นี่ เลยเป็นเหตุทำให้การสร้างปราสาทหินในยุคนั้นเนี่ย มันเป็นยุคที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าทำ สร้างตามใจของคนที่ปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าชุมชน บอกว่าอยากสร้างหลังใหญ่เอาสร้างไปเลยเราให้ทุน ทีนี้การสร้างปราสาทหินในครั้งนั้นเนี่ยมันกินเวลาที่ยาวนาน บวกกับว่า หินที่นำมาสร้างเนี่ย มันไกล ขาดแคลน ทีนี้จะมาพูดถึงคำว่าหลังจากที่ว่าการอ่อนล้าของชัยวรมันที่7เนี่ย บริหารบ้านเมืองเนี่ย จนร่างกายมันรับความลำบากเอาไว้ไม่ไหว มันก็เกิดความโทรม โทรมขึ้นมานี่ก็รู้ว่า สังขาร ที่เต็มไปด้วยความห้อมล้อม และถูกคนสรรเสริญมาอย่างยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานเนี่ย มันก็ คือคนมันก็ไม่เสื่อมเท่าไรนักหรอก แต่สังขารเนี่ยมันก็เสื่อม จนมีอยู่วันหนึ่ง พวกชัยวรมันที่8เนี่ยตอนนั้นยังได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยพี่น้องของเขาเนี่ย เขาก็คิดว่าหลังจากชัยวรมันที่7เนี่ยสวรรคตแล้วเนี่ยบัลลังก์ก็ต้องตกเป็นของเขา มันไม่มีมันปฏิเสธไม่ได้ เขาจะถือเอากฎมนเทียนบานเนี่ยมาวางเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง เขาก็เคยพูดนะ กับพวกหมู่เขาว่า ถ้าเราได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองพระนครเมื่อไหร่นะ <coughs> ไอ้เมืองพิมายเนี่ยเราจะเฉดหัวมันออกไปเป็นคนแรกเลย ไอ้หานี่กินเงินมากที่สุด ใหญ่ก็ใหญ่ แล้วใหญ่ไม่เป็นประโยชน์ด้วย ให้แต่ราชสำนักเนี่ยส่งเงินไปช่วยเหลือตลอด ไม่เหมือนกับไอ้เมืองอื่น คบปั๊บได้เงินทันที คบปั๊บเมืองหลวงได้แต่ผลประโยชน์ แต่เมืองพิมายเนี่ยมันใหญ่ มันเป็นเมืองที่ใหญ่มาก ใหญ่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่อีท่าไหน จากเขาพนมดงรักเนี่ยไปอุบล นู่นไปสกลนคร นู่นไป เขาเรียกว่าไปสุโขทัย แล้วก็เลยไปนู่นนู่นอีก ไปเชียงใหม่ไปจังหวัดกาญ ไปเพชรบุรีไปนู่นเลย นี่มันเป็นอาณาจักรของเมืองพิมาย ลพบุรีนี่แหละ ไอ้หานี่มึงใหญ่ใหญ่เสียเปล่า แทนที่เมืองหลวงจะได้เกาะเกี่ยวผลประโยชน์ แต่ฟาดว่าเมืองหลวงเนี่ยเสียผลประโยชน์ไปเลี้ยงชุมชนเหล่านี้ ดูเอาที่ ไอ้เมืองอื่นเนี่ย หาเงินมาส่งพระนคร แต่ไอ้เมืองพระนคร ดันเอาไอ้เงินในเมืองพระนครเนี่ย ไปสร้างปราสาท ให้พวกเมืองพิมาย หมดเท่าไรก็ไม่รู้ ทุกคนนี่บอกว่าโอ้ยถ้าขืนสร้างอย่างนี้นะ ชิบหายเลย ถ้าคิดจะสร้างอย่างนี้เนี่ยนะ สู้เอาเมื่อเอาเงินเนี่ยมาบำรุงเนี่ยเมืองพระนครดีกว่า ปูนบำเหน็จให้ทหาร3 เท่าถึง7 เท่า เขาจะได้มีกำลังปกป้องประเทศคุ้มครองบัลลังก์เนี่ย ให้อยู่รอดปลอดภัย น่าจะดีกว่า ยังดีกว่าเอาไอ้เงินปัจจัยเงินทองไปหว่านตามชุมชนต่างๆเพื่อให้เขาได้มีปราสาท เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยว พอกลุ่มพี่น้องของไอ้ชัยวรมันที่8มันบ่นอย่างนี้ขึ้นมามันบอกว่ามันจะเฉดเมืองพระนครเมืองพิมายเนี่ยออกก่อน แต่ในช่วงนั้นเองนี่นะ ฤาษี ซึ่งท่านก็เผยออกมาว่าท่านก็สนทนาธรรมกันกับชัยวรมันที่7น่ะ แล้วช่วงนั้นหลวงพ่อก็ได้ยินน่ะ มันก็เผยออกมาว่าท่านก็เผยออกมาว่า ต่อไปอีกไม่นาน หัวเมืองต่างๆเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นจะมีกษัตริย์ เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ แล้วมีบุญวาสนา แล้วสามารถก่อตั้งบ้านเมืองได้ แล้วข้าทาสบริวาร ของเจ้าเมืองนั้นๆเนี่ย จะเกิดมา ร่วมบุญบารมีกัน ทำให้ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยเกิดการแข็งแรง และโอกาสที่จะริบเอา แผ่นดินของวรมันแผ่นดินของขอมเนี่ยตกไปเป็นของเขานั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้น แต่ที่ ในประเทศไทยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย ไม่สามารถมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้น แถบสุโขทัย แถบเมืองแถบนั่นอย่างเนี่ย เพราะว่าสวรรค์ไม่อนุญาต ให้กษัตริย์เหล่านั้นเนี่ยลงมาจุติแข่งบารมีกับกันกับมหาจักรพรรดิที่มีนามว่าชัยวรมันที่7แต่หลังจากที่สิ้นชัยวรมันที่7ไปแล้ววันไหนวันนั่นเนี่ย เจ้าเมือง ที่มีบุญบารมีเนี่ย จะลงมาจากสวรรค์มาปกครองชุมชนของตนเองแล้วจะประกาศสถานที่ตรงนั้นเป็นอิสระ แล้วจะแยกเป็นสัดส่วนออกว่านี่คือบ้านเมืองของฉันนี่คือของขอม นี่คือของวรมัน ต่อจากนั้นเนี่ย แผ่นดินของเราวรมันเนี่ยจะเหลือแคบๆลงแคบๆลง จะไม่ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาล เหมือนกันกับช่วงชัยวรมันที่6ชัยวรมันที่7ปกครองอยู่ พอฤาษีท่านได้พูดอย่างนี้แล้ว ก็ฟัดว่า พ่อของชัยวรมันที่8ซึ่งก็แก่ๆคือกันนั่นแหละ แล้วก็ครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราก็ตัดมันเสียแต่ตอนนี้ไม่ดีกว่านี้ ถ้าเรามัวแต่ไปส่งเสริมส่งเงินส่งทองไปให้อ่ะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็น ของคนอื่นอยู่ดี อย่างนั้นเนี่ย เราก็อย่าส่งปัจจัยเงินทองไปเลยถ้าเราได้ขึ้นครองบัลลังก์เมื่อไหร่ แต่ในขณะที่ชัยวรมันที่7เนี่ย ท่านยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย ก็ถนอมน้ำใจท่านเถอะ บอกว่าปัจจัยเงินทองส่งให้ไปแล้ว แต่ใครจะมารู้เราชัยวรมันที่7ท่านนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ลุกขึ้นมาดูว่าเงินเนี่ยนับไปจะกี่กระสอบ ถ้าเจอหน้าท่านถ้าท่านถามก็บอกว่าเต็มที่เลย ท่านใช้เต็มที่เลยท่านใช้ ชัยวรมันที่7ท่านก็จะได้สบายใจ คือคนอย่างชัยวรมันที่ 7นั้นเนี่ย ท่านจะไม่ทิ้งภาระให้ใครเนี่ยต้องรับผิดชอบ ด้วยอุปนิสัยท่าน อะไรที่ขึ้นชื่อว่าท่านรับปากท่านจะทำทุกอย่าง โดยไม่ก่อแกงแง่แกงงอนใดๆทั้งสิ้น และพร้อมที่จะช่วยเหลือ ถ้าสิ่งนั้นสมเหตุสมผล และก็ปรารถนาอยากให้ท่านนั้นช่วยเหลือจริงๆ